สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับ S จาก พี วัน นะครับ ทางช่อง Next Six Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็นของรถ Toyota Vigo นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Air Auto นะครับ สำหรับหน้าจออยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ ขนาดแรมอยู่ที่สองกิกะไบต์นะครับ รอม สามสิบสองกิกะไบต์นะครับเราไปรับชมการรีวิวได้เลยครับ
โอเคครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะครับ ที่จะแถมมาด้วยกับตัวเครื่องเล่นจอ Android นะตรงรุ่นนะฮะ ก็จะมีชุดปลั๊กสายไฟ โอ อี เอ็ม นะครับสำเร็จรูปนะครับ ที่มาพร้อมกับตัวสายต่อเสาอากาศนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็น โอ อี เอ็ม นะครับ แยกออกมานะครับ ก็จะมีชุดสาย control พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องทำการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็รองรับ control พวงมาลัยที่เป็นอนาล็อกนะฮะ นี่นะครับชุดสายสำเร็จรูปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุด pre out นะฮะก็จะมีทั้ง line out นะครับ แล้วก็ จะเป็นตัว เอ วี in เอ วี out นะครับ ภาพเข้าภาพออกนะครับ แล้วก็จะเป็น remote amp นะครับ หรือว่า amp control นั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นทั้งเสา Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตัวต่อกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุที่รองรับกล้องมองหลังด้วยนะครับ นี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ให้มาหนึ่งพอร์ตนะฮะ นี่ก็จะเป็นเสา จี พี เอส นะครับ ส่วนลูกเล่นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิวได้เลยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของจอเครื่องเล่น Android ตรงรุ่นนะครับ ที่มาพร้อมกับหน้ากากนะครับสำหรับวิทยุตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Android นะครับสำหรับลูกเล่นนะครับ หน้าตานะครับของวิทยุตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งสองโหมดนะครับ ทั้งโหมดออฟไลน์แล้วก็โหมดออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเมนูต่างๆนะฮะก็เริ่มกันที่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นวิทยุนาฬิกานะครับ แล้วก็จะมี โทรศัพท์นะครับ เช่นเราบลูทูธนะฮะ หรือนะครับก็จะเป็นเพลงนะครับวิดีโอนะครับ สำหรับเราเสียบ ยู เอส บี นะครับ เล่นไฟล์เพลงหรือไฟล์วิดีโอต่างๆนะฮะ ก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ หมายถึงการตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเข้าไปที่ระบบนะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะเช็คเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง นะครับ แรม สองกิกะไบต์นะครับ รอม สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ ความคมชัดของหน้าจอนะครับ หรือว่าความละเอียดของหน้าจอนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหกร้อย นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู นะครับ โฟร์ Core All Winner นะฮะ อ่า นี่ก็เป็นข้อมูลฮาร์ดแวร์นะครับ โดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่า เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับลูกเล่นต่างๆ ภายในตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นโหมดออนไลน์นะครับ โหมดออนไลน์นะครับเริ่มกันด้วยนะครับ ตัวแผนที่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Google Map นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี YouTube นะครับ หรือลูกค้านะครับที่ต้องการนะครับจะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดที่ได้ Google Play Store นะฮะ เช่น JOOX Music นะครับ หรือ Spotify นะครับ เมื่อเราทำการเล่น YouTube นะครับ ก็ search วิดีโอไปสักตัวหนึ่งนะครับ ก็มาดูนะครับว่าวิดีโอนะครับ อันนี้จะเป็นภาพนะครับ ความคมชัด เดี๋ยวผมปรับความคมชัดนะครับ ความคมชัดสูงสุดตัวนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ของวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอคริสตัลเคลียร์นะครับ ก็สามารถนะครับดูทั้งมุมด้านข้างนะครับ หรือว่ามุมด้านบนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี้จะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ จอจะคมชัดมากนะครับ สีไม่มืดนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถให้ความคมชัดของหน้าจอแบบ โฟร์ เค ได้เลยนะครับ เรามาดูโหมดอื่นดูนะครับ ก็จะมี control พวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็รองรับนะครับ รถที่มี control พวงมาลัยนะครับ ที่เป็นอนาล็อกนะฮะ แล้วก็จะมี อี คิว นะครับ อี คิว ก็สามารถปรับ Equalizer ในตัวได้นะครับ ตัวนี้นะครับ
โอเคครับ นี่เราก็มาอยู่กับรถ Fortuner นะครับ ปี สองพันสิบหก ตัวนี้จะเป็นตัว Fortuner Air Auto นะครับ เป็น Air Digital นะฮะ รถลูกค้ามี control พวงมาลัยนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็อันดับแรกนะครับ ก็ทำการนะครับ เสียบปลั๊กตรงรุ่น โอ อี เอ็ม นะครับ โดยไม่ต้องทำการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมี ชุดปลั๊กลำโพง ชุดปลั๊กสายไฟนะครับ แล้วก็ชุดปลั๊ก control พวงมาลัยนะครับ ที่แถมมากับตัวจอ Android ตรงรุ่นเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็เสียบสามตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ชุดสายต่อเสาอากาศอ่าตรงนี้นะครับนี่นะก็จะเป็นสี่ชุดสี่หัวนะฮะที่ใช้นะครับสำหรับ Fortuner ตัวนี้นะครับโอเคครับนี่ก็ทำการติดตั้งนะครับจอ Android ตรงรุ่นนะครับรถ Fortuner นะครับปี สองพันสิบหก นะครับรถลูกค้าเป็นรถ Air Auto นะครับเป็น Air Digital นะฮะก็มี control พวงมาลัยนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องการการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นปลั๊ก โอ อี เอ็ม นะครับ อ่า เสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ อ่าแล้วก็มาดูนะครับเข้ารูปสวยงามเลยทีเดียวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวขนาดเก้านิ้วนะครับเป็นของยี่ห้อมิชิก้านะครับตัวตัวนี้จะเป็นตัวแรมสองนะครับรอมสามสิบสองกิกะไบต์นะครับตัวนี้ก็เข้ารูปสวยงามเลยทีเดียวนะครับตัวกรอบหน้ากากนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับนี่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นจอ Android ตรงรุ่นเลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ พี วัน ทุกสาขานะครับหรือเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ก่อนในที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ พี วัน ทุกสาขานะครับ หรือเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ก่อนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ